สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคนเมื่อนี้สิพามาสำรวจราคางัวตลาดนัดบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกวันอาทิตย์นะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆฝนกระตกนะครับพี่น้อง ฝนกระตกนะครับพี่น้องจื้อๆนะครับผู้ใดสิมาตลาดก็ใส่เกิบบูทนะครับ ครับเข้าไปรับชมนำกันได้เลยครับ อันนี้สวัสดีครับห้อย
ครับสวัสดีครับ
แม่ลูกเนาะ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกตัว
ลูกลูกแม่ครับ ลูกแม่
ลูกตัวแม่นะครับลูกที่ใดเนาะ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแม่หัวโล้นบ่
ครับครับหล่นธรรมศาสตร์ครับ
โล้นธรรมศาสตร์นะครับอ่านสูงหลายไปได้ครับนี่
ส่วนสูงร้อยสี่บวกครับ
ร้อยสี่บวกเนาะร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้อง เบื้องลำโตนะครับท้าย นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
นี่ผมเปิดไว้ที่แปดห้าร้อยครับ
สิบแปดห้าร้อยโอ้ราคานะครับพ่อฟังเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง
ครับ
สิบแปดห้าร้อยก็ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับครับก็ได้
เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
ศูนย์สามศูนย์แปด
ศูนย์สามศูนย์แปดอ่ะโชคโชคกันหมานครับ สวัสดีครับพ่อ เอามาจากโคมเนาะมื้อนี้
แม่ลูก
แม่ลูกเนาะ
สิบสองหาร้อย
สิบสองห้าร้อยลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ ลูกตัวแม่นะครับสิบสองห้าร้อยนะครับ แม่ก็จะสูงประมาณร้อยสามสิบ ลูกสีแดงฉ่ำๆนะครับพี่น้องลูกเพิ่นลูกที่ใดล่ะพ่อ
ลูกลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะนะครับพี่น้อง แล้วแม่นั่นแม่สาวบ่ แม่นั่นสิบห้านะครับแม่สาวสูงร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องเบิ่งลำตัวโอ้สูงดีใหญ่หนานะครับแม่นี่เด้ แม่นี่สิบสองห้าร้อยนะครับพี่น้อง ขายลูกออกไปเนาะแม่ยังบ่ทันท้อง แม่ยังบ่ทันท้องมีเท่านี้บ่พอ เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
สามสองสี่หนึ่ง
สามสองสี่หนึ่ง โชคโชคกันหมานครับ แม่แม่ ขี้ไล่บ่มา <laughs> อ่านสิบเอ็ดสิบเอ็ดห้าร้อยนะครับพี่น้องสิบเอ็ดห้าร้อย แล้วแม่นี่แหละพ่อ
นี่นั่นของใครพวกนั้นพ่อใหญ่บ้างขายเพิ่นเนี่ย
โอ้
เท่าไหร่ ขายแล้วของเพิ่น
ขายแล้วนะครับพี่น้อง แม่นี่นี่ขายหลายไปเลยเนาะ
หก หมื่นหก
สิบห้าพันนะครับหมื่นห้า หมื่นห้าเอา เท่าไหร่ครับห้อยนี่
สิบแปดนะครับเพิ่นขายสิบแปด
สิบแปดเนาะหมื่นแปดพันบาทนะครับ แม่สาวบ่
ครับ
แม่สาวนะครับสูงร้อย สี่
ร้อยห้าร้อยห้า
ร้อยห้าสิบติ นะครับพี่น้องเบื้องลำตัวแข้งขานะครับ สีแดงช้ำ
งามอ้วนงาม
ครับแม่อ้วนใหญ่ดีหัวโล้นตัวนี้พ่อ หัวโล้นธรรมชาตินะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้
โอ้ ไอ้ เบอร์โทร
เบอร์โทร
ถามแม่แม่ แม่
แม่สาวหัวโล้นนะครับแข้งขา ถามเบอร์โทรแม่ครับเบอร์โทรเท่าไหร่ครับ
เบอร์โทรเท่าไหร่
เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง
เออศูนย์หกหนึ่ง
สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้า
ศูนย์ศูนย์สาม
ศูนย์ศูนย์สามสี่เนาะ
หอยไส้จ้ะ
ห้อยไส้นะครับเอาโชคๆกันหมานครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาห้อยบ่ได้มาบ่มัน
นี่แต่นี่แหละครับได้ยังสี่แหละ
นี่สิ อันนี้แม่นี่แม่ท้องบ่
แม่เดียวครับ
แม่เดียวเนาะ
แม่แยกลูก
แม่แยกลูกนะครับ
ถามว่าจะเงิน
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปสิบห้าพันครับ
เปิดไว้สิบห้าพันนะครับ สูงประมาณร้อยสี่
ร้อยสี่บวกครับ
ร้อยสี่บวกเนาะร้อยสี่สิบบวกนะครับอันนี้แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกตัว
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับ โอ้สูง
ปฏิสูงร้อยสี่บวก
ร้อยสี่บวกเนาะราคา
ราคาตัวนี้เก้าสามห้าร้อย
เก้าสามห้าร้อยนะครับสองหมื่นสามห้าร้อย ต่อรองได้
ครับ
ต่อรองได้นะครับลูกเพิ่นลูกที่ใดล่ะ
ลูกตัวที่สองครับเขาเง่าคือ
ลูก ลูกตัวที่สองเนาะเบิ่งด้านหน้าลูกเพิ่นนะครับพี่น้อง เบิ่งท้าย ครับลูก ลูกเพิ่นนะครับพี่น้อง ห้อยฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหกสามสาม
สองหกสามสาม เอาชุกๆกันมา
ครับขอบคุณครับ
คงห้อยบ่ครับ
ครับผม
อันนี้
หาครับป๋า
สองหมื่นห้าเนาะสองหมื่น
เจ็ดเดือน
ม่านได้เจ็ดเดือนซ้ายได้นั่น
บ่รู้กัน
บ่รู้เนาะ
ใช่
นะครับเบิ้ง
ผมบ่ได้อาชีพงัวงามคือเพิ่น
เออ
อาชีพงัวเลี้ยง
สูง ร้อย
สามหา
สามหาเนาะนะครับเปิดไว้สองหมื่น
ห้าพัน
ห้าพัน
ต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องแม่สาวมีตัวเดียว
นี่ตัวเดียวครับป๋า
ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
เก้าสองสองเจ็ดครับ
เก้าสองสองเจ็ดเนาะ
ครับนิพนธ์หนองคายครับผม
นิพนธ์หนองคาย
ครับผม
โชคกันมานครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับห้อยชัย ปาดแม่แม่ลูกบ่
แม่ลูก
ปาดแม่ลูกแม่บักงามเลยมือนี่ห้อยชัยจัด จัดมาแม่สวยๆนะครับแม่ลูก
เบิ่งแน่หนากงคงงงมีสามแม่นเบิด
อันลูกเพิ่นตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่เนาะ
แม่กับตัวแม่
แม่กับตัวแม่แม่สูงหลายปานใด
แม่สูงร้อยสี่สิบ
แม่สูงร้อยสี่สิบ ลูกเพิ่นลูกที่ใดเนาะ
โอ้ลูกแรก
ลูกแรกเนาะนะครับลูกตัวแม่นะครับพี่น้องเบิ่งลูก
อ่าคือแม่ครับ
ป้าลูกสวยๆนะครับพี่น้อง
มาเรื่อยๆ
เปิดไว้
เปิดไว้สามสิบห้า
สามหมื่นห้านะครับพี่น้อง
ราคาจริงที่บอกเด้อเขาให้สามสิบเอ็ด
ราคาจริงเขาให้สามสิบเอ็ดบ่ขาย
นั่นคือราคาจริง
บ่ขายเลยบ่
บ่ขาย
<laughs> อยากได้
อยากได้สามพัน
อยากได้อีกสามพันเนาะนะ
ไอ้อยากได้อยากได้สามสิบสามห้องสามสิบห้า
อยากได้สามสิบสามอยากห้องสามสิบห้าอยากได้สามสิบสาม
ผู้ ผู้ซื้อนี่คือราคาจริงไม่ได้ตัวเขานี่คือพันหนึ่งเขาให้สามสามหมื่นพัน
อืม ครับ อืม ครับ ยังบ่ท่านอยากขายนะครับพี่น้องอู้แม่ใหญ่ๆเป็นเตาไปเลี้ยง
โอ้ยบ่มีดอก
นะครับ นะครับ
ตะกี้นี่ เลาะแสน
เออเลาะลูกกับตัวแม่นะครับแม่กับสูงดีเอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าเก้าศูนย์ศูนย์
เก้าเก้าศูนย์ศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
ครับพอใช้
พอใช่นะครับพี่น้องโชคๆกันหมานครับ เอาใส่ละของ
ขายขายขายไปเราสิดอก
ของเฮาห้อยโฮม
นี่ละนี่ละละขายเรา
แม่ลูกบ่
เออแม่น
เท่าไหร่ละแม่ลูก
ขายเราสิบเจ็ดพัน
สิบเจ็ดพันแม่ลูก
เออคักบ่
ราคา
ซ้ำราคาแม่นาง
ราคาขายเนาะแม่ลูกเนาะสิบเจ็ดพัน
แม่นแม่นแม่นเออเออเออ
ซื้อไปเลี้ยงบ่ละพ่อ
นี่เราว่าเราซื้อไปเลี้ยงบ้านเทียมนี่ละ
อ๋อซื้อไปเลี้ยงบ้านเทียม
เออเออเราอยู่บ้านเทียม
อ๋อครับพ่อ ซื้อไปเลี้ยงมาขนาดเล่นบ่พ่อ ลูกตัวผู้บ่
โอ้งามคือหยังลูกมันใหญ่ไว้คือหยังเด้
ลูกตัวผู้โอ้ลูกตัวผู้
มึงมึงลูกมันน่ะพูดอ่ะ
ตาลูกนะครับพี่น้อง
ปลาลูกสาวกูแล้ว
เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เนาะ
เฮ้ยพ่อพันธุ์ได้แล้วมึงต่างพ่อมันเนี่ย
หนังอยู่ๆนะครับ
เอ้ ยแม่นตัว
ตัวลำลำ
บักใหญ่เนาะ
แม่นะครับพี่น้องเอาใส่อีก อันนี้แม่ลูก
ได้อยู่มึงก็สามร้อยพอกับ
แม่ลูกแม่ลูกนี่เท่าไหร่
แม่ลูกที่หาร้อย
สิบห้าห้าร้อยนะครับลูกตัว
ตัวเมีย
ลูกตัวเมียสิบห้าห้าร้อยแม่สูงร้อย สามสิบกว่าเนาะ
สามสิบห้า
นะครับสามสิบห้า อันเอามาเท่านี้บ่
สามคน
นั่นโคมนี่กับแม่นบ่
แมน
โคมนี่เท่าไหร่ครับ
เจ้าหา
โคมนี่เศร้าหาลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ดูแม่
ลูกตัวแม่ป้าลูกทรงลูกสวยลูกงามนะครับ แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเนาะ บ่นบ่
แล้วสี่สิบห้าอยู่บ่ห
ร้อยสี่สิบห้าเนาะนะครับประมาณนั้นนะครับพี่น้อง
ประมาณนั้น
สูงร้อยสี่สิบห้านะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าสองศูนย์สาม
เก้าสองศูนย์สาม
จุดจับ
กุดจับห้อย
ห้องโฮม
ห้อยโฮมนะครับพี่น้องโชคๆกันหมานครับ ห้อย
ไปขายงัว
เท่าใดนอนนี่
ไป
แม่ใหญ่ๆนี่
สามหมื่นห้าครับ
แม่ลูกบ่
บ่อันนี้บ่เป็นลูกกัน
อันแม่เดียวนี่บ่
ครับ
แม่เดียวนี่สามหมื่นห้า
มันสิเขาเจ็ดเดือนเหรอ
ม่านได้จักเดือนก็
สิเขาเจ็ดเดือนเหรอครับ
สิเข้าเจ็ดเดือน
ประกัน
หัวโล้นธรรมศาสตร์เนาะ
แม่น
ประกันท้อง
ครับ
นะครับสูงปานใดเนี่ยสูงละ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบสูงร้อยหกสิบนะครับพี่น้องฟาด แม่ใหญ่ๆ ซ้ายใดละห้อยนี่
ตัวร้อยดีป่ะ ตัวร้อยว่าแปดพันเพิ่นเรียกบาท
นะครับซ้ายใดเนาะแม่เพิ่น
เขาวัดเป็นลูกที่ไว้แหละ
แม่ แม่สาวเนาะแม่
ใช่
ลูก ซี วาย นะครับพี่น้อง
บ้านนี้พ่อเป็นลูกไปได้นี่
อันนี้บ่แม่นลูกเพิ่นนะครับพี่น้องอันตั้งหากเนาะ
ครับ
เท่าใดก็ห้องไว้นี่
ห้องไว้สามหมื่นห้าแต่แมว
สามหมื่นห้าแต่แม่
ม่านที่เขาเจ็ดเดียวเขาว่าผสม
นะครับบ่
เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่เป็นแม่สาวบ่
แม่นพาลูกว่าลูกนึงแล้ว
โอ้ผ่านมาลูกหนึ่งนะครับอันนี้เท่าใดตัวผู้นี่
ตัวนี้ป่ะ
อ่า
ตัวนี้ว่าแปดพันห้าแหละ
แปดพันห้านะครับ อันสองตัวนี้เลย
สองตัวนี้ป่ะ
อ่า
สองตัวนี้ก็สิว่าลุ้นหาหมื่นอยู่สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่าเนาะนะครับสี่หมื่นกว่า ตัวผู้นะครับพี่น้องผู้น้อยเป็นงัวเนื้อนะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
หกเก้าแปดสาม
หกเก้าแปดสามนะ
เจ็ดเจ็ดเก้าแปดสาม
โอ้เจ็ดเก้าแปดสามนะครับพี่น้องเอาโชคโชคกันหมานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอามาหลายอยู่บ่ครับ
หลายจ้าทั้งซื้อน้ำเอามาบ่หลายดอกแต่ว่ามาซื้ออยู่นี่
ทั้งซื้อน้ำจ้ะ เออ อันนี้ของเฮาเนาะ
จ้า
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้สองหมื่นสองจ้า
สองหมื่นสองแม่ลูกบ่
จ้าแม่ลูกค่ะ แม่ลูกลูกลูกแม่ลูกจ้าลูกแม่
แม่ลูกลูกตัวพุ่นเนาะลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง
จ้า
ลูกตัวแม่นะครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับอยู่ตลาดนัด อ่ะตัวโคมนี่
คนนี่เปิดไว้สี่หมื่นกว่าค่ะ
โคมนี่สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นหก
สี่หมื่นหกแม่สูงหลายไปไหนครับ
แม่สูงร้อยหกสิบ
แม่สูงร้อยหกสิบลูกลี่ที่ใดเนาะ
ลูกตัวที่บ่เป็นลูกแรกมันบ่จ้าผมลูกมันอยู่ข้างคนแม่นค่ะลูกแรก
ลูกแรกเนาะนะครับป้านแม่นี่ใหญ่หนานะครับลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้ค่ะ
ลูกตัวผู้
รอรอนะ
รอรอซ้ายใดเนาะ
มันบ่แม่นอัน แค่เอฟสาม
เค เอฟ เค เอฟ สามหนึ่งเนาะนะครับพี่น้องเอาซุ้มนี่ครับ
พวกนี้ก็สองหมื่นหกจ้ะ
โคมนี่สองหมื่นหกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่ค่ะ
ลูกตัวแม่นะครับ
อันก็คือกันค่ะ ราคาสองหมื่นหก
สองหมื่นหกลูกตัวตัวนี้
ตัวแม่ค่ะ ลูกแค่เอฟหกแปด
ตัวแม่ ดูนี่ เค เอฟ หกแปดนะครับลูกเพิ่นฟ้านะครับหนังอยู่ๆหนาๆนะครับงามนะครับลูกเพิ่นทรงลูกสวยนะครับแล้ว
จ้า
เบิดระบบ
นี่ค่ะ
อันนี้
ตัวน้อยจังสี่กับแม่นหกพันห้าค่ะ
ตัวละหกพันห้าเนาะ
จ้าสองตัวนี่ตัวละหก
สองตัวตัวละหกพันห้านะครับ แม่สาว แม่สาวนะครับพี่น้องแม่สาวน้อย
อันแม่สาวอันนี้
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวแม่สาวนะครับคมนี่แหละครับ
ครบนี่ครบนี่เปิดไว้สิบสามจ้า
โคมนี่สิบสาม
ลูกงามเด้ลูกสวย
ลูกลูกตัวแม่หรือ
ลูกตัวแม่ค่ะสวยสวย
ลูกตัวแม่ป้าดลูกทรงลูกสวยเนาะนี่เนาะ
จ้า
ลูกตัวแม่สีช้ำดำ สีแดงช้ำๆนะครับลูกสวยนะครับแม่นี่ทรงลูกสวยแม่ก็จะสูงประมาณร้อยสามสิบกว่า
แม่นค่ะร้อยสามสิบบวก
เออร้อยสามสิบบวกเบิ่งลูกป้าลูกงามครับพี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยง
เปิดไว้สิบสาม
เปิดไว้สิบสามหมื่นสาม
จ้า
แล้วแม่สาวดิ
แม่สาวตัวนั้นสิบหกจ้าแม่ท้อง
แม่สาวแม่ท้องเนาะแม่สาวท้อง
จ้าท้องสี่เดือน
เปิดไว้สิบหกเนาะ
จ้า
นะครับพี่น้อง อันเบิดแล้วบ่
หมดแล้วค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
ห้าสองหนึ่งเก้า
ห้าสองหนึ่งเก้า
ห้อยน้องหานจ้า
ห้อยน้องหานโชคโชคกันหมานครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
มาเริ่มจะปีแล้วว่า
อันนี้แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
ครับแม่ลูกนี่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าลูกตัวแม่หรือตัวผู้
แม่ครับ
แม่สูงหลายปานใดครับ
บ่ร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกเบิ้งท้ายนะครับพี่น้องท้ายเงาหางนะครับลูกโอ้สูงลูกสวยลูกที่ใดเนาะ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับพี่น้องเบิ้ง นะครับอ่ะ
แม่นี่โค้งโค้ง
แม่นี่โค้งสร้างนะครับพี่น้องโค้งสร้างนะครับลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่แม่สูงหลายปานใด
สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
สูงร้อยสี่สิบห้านะครับลูกที่ใดเนาะ
โอ้บ่ลูกที่สี่หรอครับ
ลูกที่สี่เนาะเบิ่งนะครับพี่น้อง
ลูกสี่ลูก
แม่ขาดน้ำเลี้ยงเอาไปเลี้ยงไปขุนเอา
เอาไปคุณหน่อยอยู่ ลูกที่ดีเลยสิบสี่หาร้อยเองนะ
อัน สิบสี่ห้าร้อยเนาะนี่เนาะ
อ่าแม่น
ราคานะครับพี่น้องเป็นตาไปเลี้ยงสิบสี่ห้าร้อยหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเนาะนะครับพี่น้องเอาอันนี้ แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่ครับลูกลูกแม่
ลูกตัวนี้เนาะ
ครับแม่ตัวแม่
นะครับลูกตัวนี้นะครับลูกตัวแม่
แม่ บ่แดงจะเขียวตัวนี้
นะครับ ครับ ลูกที่ใดล่ะ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับ
สิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยนะครับพี่น้องเบิ้ง หน้าตาเบิ้งลูกนะครับ นี่ลูกคนตัวนี้เนาะลูกคนตัวนี้นะครับพี่น้องลูกตัวแม่นะครับอ่ะ
แม่ ลูกผู้
อันนี้ลูกผู้นะครับพี่น้องนี่ลูกป้าลูกพ่อพันธุ์ใดนอนเนาะ
ที่มันทำตัวว่าที่ไหน
ทับโตมาเนาะแต่ว่าลูกทรงลูกสวยนะครับ
ครับแม่ ทรงลูกสวยลูกแรกสิบเก้าครับ
ลูก ลูกแรกเนี่ยหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแม่สูงร้อยสามสิบ
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าเลยครับ
ร้อย สี่สิบห้านะครับพี่น้องเบิ้ง
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าเลย
ลำโตนะครับยาวดีนะครับอ่ะ
ทีนี้ครับสิบเอ็ดหาร้อยครับเนี่ย
นี่สิบเอ็ดห้าร้อยนะครับเป็นงัว
ลูกแม่ลูกแรก
บ้านๆเนาะนี่เนาะ
ว่าไทยหน่อยเขาอยู่
ลูกตัวแม่นะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องกำลังกิน นมนะครับอ่ะ แม่สาว
เก้าพันหาครับตัวละเก้าพันหาสามตัว
น้อย ตัวละเก้าพันห้านะครับพี่น้องนี่สามตัว
ตัวละเก้าพันหา
ตัวแม่เบิดเนาะ
แม่เบิดครับ
ตัวละเก้าพันห้านะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้งามนะครับพี่น้องติดต่อไปเลี้ยงนะ อันนี้เจ็ดพันห้านะครับ พี่น้องตัวแม่
ตัวแม่หัวโล้นธรรมชาติตัว
นะครับ หัวโล้นธรรมชาตินะครับ พี่น้อง
คู่นั้นหมื่นห้าร้อยครับผม
เบิ่ง คู่นี่หมื่นห้าร้อยนะครับ ตัวแม่บ่
ตัวแม่ทั้งสองครับ
ตัวแม่ทั้งสองนะครับ พี่น้องเบิ่ง
ตัวนี้ตัวแดงในหัวโล้นธรรมชาติ
ตัวแดงนี่หัวโล้นธรรมชาติเนาะนะครับ พี่น้อง เอาเบิดแล้วเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
สามสี่ห้าเก้า
สามสี่ห้าเก้า
ครับผมเพชรเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์มโชคโชคกันมานครับ
ครับ